ปกติถ้าเป็นผู้ชายนะครับยืนฉี่ถ้าท่านยืนฉี่แบบห้านาทีฉี่ไม่เสร็จเนี่ยนะให้สงสัยเลยว่ามีปัญหาแล้วการได้เข้าห้องน้ำแล้วฉี่อย่างสบายใจไม่ทุกข์ทรมานเนี่ยผมว่ามันเป็นความสุขในชีวิตอย่างหนึ่งเพราะนั้นก็อย่าไปปล่อยให้มันแบบลำบากยากแค้นจนเกินเหตุเกินการนะครับสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องปัสสาวะหรือฉี่ของเรานั่นเองครับฉี่แบบไหน
อันตราย
คือโดยปกติเนี่ยเราก็ปัสสาวะหรือเราก็ฉี่ทุกวันนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยไอ้แบบฉี่แบบเนี้ยมันอันตรายหรือว่ามันปกติดีนะครับเราก็ดูว่าฉี่มันสีมันก็เหลืองๆว่าวันนี้มันก็เข้มๆวันนี้มันก็ใสๆเอ๊ะแบบไหนมันอันตรายเอ๊ะวันนี้มันเป็นฟองๆมันอันตรายหรือเปล่าวันนี้มันติดติดขัดขัดมันอันตรายหรือเปล่าวันนี้มันแดงๆเฮ้ยมันอันตรายหรือเปล่าวันนี้จะมาไขข้อสงสัยให้ครับว่าฉี่แบบไหนอันตรายและฉี่แบบไหนต้องรีบมาพบแพทย์ครับผมก่อนที่จะผ่านจุดนี้ไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับวิดีโอที่อัปโหลดตลอดนะครับสำหรับทางช่อง Doctor Top Channel ครับขอบคุณมากๆนะครับความผิดปกติของปัสสาวะหรือฉี่ของเราเนี่ยนะครับขอใช้คำว่าฉี่แล้วกันนะง่ายดีปัสสาวะมันแบบมันยาวอ่ะ <laughs> คือฉี่ของเราเนี่ยมีความผิดปกติได้หลายรูปแบบนะครับผมจะแบ่งเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆแล้วกันนะครับหนึ่งคือลักษณะที่ผิดปกติลักษณะของฉี่ที่ผิดปกติเดี๋ยวเราจะมาลงประเด็นกันนะอันที่สองคือความถี่ของการฉี่ที่ผิดปกติคือมันบ่อยเกินไปหรือว่ามันน้อยเกินไปนะครับ อันที่สามคือกลิ่นที่ผิดปกติของฉี่ของเราเคยดมไหมฮะฉี่ของเรามันกลิ่นเป็นยังไงเคยดมไหม เออมันมีฉี่ที่แบบมีกลิ่นผิดปกติด้วยนะและอันที่สี่คือ อาอาการที่เราฉี่แล้วมันเจ็บมันลำบากมันกระปิดกระปอยอ่าไอ้พวกนี้เนี่ยแบบไหนที่อันตรายลักษณะต่างๆเนี่ยนะครับมันมีหลายแบบเลยลักษณะ ของฉี่ที่ผิดปกติเช่นฉี่แล้วเป็นฟองฟอดๆเลยเป็นฟองเหมือนฟองเบียร์ก็มีนะแต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะเอาเป็นฟองของเป๊ปซี่แล้วกันอ่าประมาณนั้นมากกว่าฟองเบียร์มันเยอะไปหน่อยถ้าฉี่เป็นฟองแบบนั้นก็รีบไปพบแพทย์ด่วนๆเลยนะครับส่วนใหญ่จะฉี่เป็นฟองมากกว่าปกตินะครับจะเป็นแบบเหมือนเหมือนเป็นฟองเป็นฝอยๆขึ้นมาแบบนี้ก็ มีโอกาสที่จะมีปัญหาทางโรคไตได้หลายๆอันนะครับโดยเฉพาะนะครับถ้าท่านฉี่แล้วเป็นฟองรวมทั้งมีภาวะตัวบวมแล้วก็มีเขาเรียกว่าความดันสูง สามอย่างนี้รวมกันนะ ตัวบวมอันแรกอันที่สองคือความดันสูงอันที่สามคือฉี่เป็นฟอง พบแพทย์เพราะอะไรครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาที่ไตได้โดยเฉพาะการบวมบวมดูยังไงนะครับส่วนใหญ่บวมเนี่ยให้เอานิ้วเนี่ยกดไปที่หน้าแข้งของท่านนะครับนิ้วของท่านนี่แหละกดลงไปเลยถ้ามันกดแล้วมันบุ๋มลงไปอ่ะแล้วท่านเห็นเลยอ่ะว่ามันเป็นรอยนิ้วของท่านมันบุ๋มลงไปที่หน้าแข้งของท่านเนี่ยแปลว่าท่านแบบบวมมากแล้วนะครับ คือถ้ากดลงไปแล้วนับหนึ่งถึงสิบเนี่ยมันยังบุ๋มอยู่เลยนะแปลว่าเขาเรียกโคตรบวมนะครับอ่าแต่ถ้ากดลงไปแล้วมันบุ๋มอยู่สักแป๊บหนึ่งอ่าอย่างนี้แปลว่าบวมไม่มากนะครับแต่นี่คือวิธีการดูการบวมของแพทย์เวลาเขาตรวจว่าผู้ป่วยคนนี้บวมหรือไม่บวมเขาจะเอานิ้วเนี่ยแหละครับนิ้วเนี่ยฮะกดไปที่หน้าแข้งปื๊ดแล้วก็กดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ปล่อยออกมาดูว่ามันบวมกดบุ๋มหรือเปล่านะครับโดยโดยส่วนใหญ่โรคไตเนี่ยจะบวมแล้วมันกดบุ๋ม อันที่สองคือสีนะครับสีของปัสสาวะนะครับโดยปกติแล้วปัสสาวะควรจะมีสีเหลืองอ่อนๆนะครับดูคลาสสิกสีเหลืองอำพันอ่อนๆนะครับมีความสวยงามเมื่อไหร่ก็ตามที่สีปัสสาวะของท่านไม่ใช่สีเนี้ยมันแปลว่าไม่ค่อยปกติละแต่จริงๆสีมันมีหลายสีนะครับเช่นปัสสาวะมีสีแดงฉี่มีสีแดงแป๊ดเลยนะครับก็แปลว่าเฮ้ยมันอาจจะมีเลือดผสมออกมาซึ่งพบในไหนครับเช่นปัสสาวะอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบกินการกินยานะครับหรือกินแครอทนะเออมันก็มีปัสสาวะสีเข้มได้นะครับอันที่สองสีเหลืองเข้มมากๆใช้คำว่าเข้มมากๆเหลืองอ๋อยเหลืองอ๋อยเลยนะแล้วมีภาวะตัวเหลืองตาเหลืองร่วมด้วยอันนี้อาจจะมาจากตับเป็นโรคตับเป็นได้นะครับเพราะว่าสีเหลืองเนี้ยเข้ามาจากสีของบิลิรูบินนะครับ
บิลิรูบิน
นะครับพวกนี้จะมีตาเหลืองตัวเหลืองนะครับแล้วก็ฉี่สีเหลืองเข้มนะครับต่อมาสีส้มฉี่สีส้มก็มีนะครับพวกทานยาต่างๆหรือว่าทานแครอทนะครับก็เป็นได้ทั้งส้มทั้งแดงนะครับก็มีนะครับก็อันนี้ก็ลองดูว่าเราทานเยอะเกินเหตุเกินการหรือเปล่าสีเขียวนะครับอันนี้มีนะครับคือไปทานยาล้างไตครับยาล้างไตนะครับเดี๋ยวผมจะมาขยี้ตรงยาล้างไตให้ฟังกันนิดหนึ่งนะครับ สำหรับยาล้างไตนะครับซึ่งผมคิดว่า ทุกๆท่านน่าจะเคยได้ยินมานะครับถ้าฟังมาถึงจุดนี้เนี่ยเราลองกดดูถ้าไม่เคยได้ยินนะครับกดเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตเลยครับยาล้างไต หายขาดปราศจากโรคร้ายใดๆทั้งสิ้นโอ้โห ยาวิเศษหมอแทบไม่ต้องทำงานนะครับคือพูดในจิตสำนึกอ่ะมันโอกาสโอกาสที่มันจริงมันก็ต่ำเนาะเออแต่ผมก็ไม่กล้าพูดอะกลัวโดนด่าไงว่าแบบเฮ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะแล้วก็แบบเออเอออ่ะใครอยากเชื่อก็เชื่อไป <laughs> ตามสบายนะครับไม่ว่ากันนะครับ ใครใครเชื่อเชื่อนะครับส่วนผมไม่เชื่อนะครับเพราะอะไรครับเพราะมันมีเหตุและผลครับทำไมฉี่ของท่านถึงมีสีเขียว โดยปกติฉี่ของเราสีเหลืองถูกต้องไหมสีเหลืองอ่อนอ่าแต่ยาล้างไตเนี่ยมันมีองค์ประกอบอยู่สองอย่างสองหลักสองอย่างหลักๆองค์ประกอบอยู่สองอย่างหลักๆคือหนึ่งยาขับปัสสาวะ สองคือเมทิลีนบลู เมทิลีนบลูนี่เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ยาขับปัสสาวะเวลาท่านกินไอ้ยาล้างไตเทพเจ้าเนี่ยเข้าไปเนี่ยท่านจะฉี่เยอะกว่าปกติท่านจะรู้สึกว่าโอ้โหร่างกายของฉันได้ฉี่ออกมาอย่างมากมายแล้วก็มีสีเขียวอำพันอันสวยสดใส เพราะว่ามันเกิดอะไรครับเพราะว่าฉี่ของท่านเนี่ยมันเกิดจากการขับใช้ยาขับปัสสาวะท่านก็ฉี่เยอะกว่าปกติเป็นเท่าอ่ะ สมมติปกติฉี่วันหนึ่งลิตรหนึ่งอาจจะฉี่สักสามลิตรยังเป็นไปได้เลยนะครับการให้ยาขับปัสสาวะเนี่ยนะครับ นะครับอันตรายนะครับบางทีฉี่เยอะไปอันที่สองคือมันผสมเมทิลีนบลูซึ่งมีสีน้ำเงิน เมื่อท่านกินเข้าไปเนี่ยไอ้เมทิลีนบลูสีน้ำเงินมันผสมผสมกับฉี่สีเหลืองของท่านน่ะมันก็เลยออกมาเป็นสีอะไรครับ สีเขียวนั่นเองครับมันก็จะออกมาเป็นสีเขียวที่แบบเฮ้ยดูสวยงามมาก เมื่อท่านกินเข้าไป feeling หรือความรู้สึกก็เป็นไงครับโอ้โหไตเราได้รับการชำระล้างอย่างสวยงามมากๆเลยโอ้จอร์จมันยอดมากนั่นแหละครับสุดยอดของยาล้างไตครับคือ ก็นะฮะ ซื้อเสร็จจ่ายตังเขาเขาก็ไม่อยู่แล้วครับแล้วถ้าเกิดท่านโชคร้ายไตวายเพราะว่าไอยาล้างไตที่ท่านกินเข้าไปนะครับหรือว่าบางคนฉี่มากจนช็อกจนกลายเป็นเขาเรียกว่าไตวายเฉียบพลันได้มันก็มีนะครับบางคนก็ซวยจัดเลยไตวายเฉียบพลันเสร็จไตไม่ฟื้นฟอกไตหลอดตลอดชีวิตนะครับยาล้างไตล้างให้ไตหายไปจากตัวเราเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ระวังนะครับผมมาเรื่องของกลิ่นครับ อ่าหัวข้อที่สองคือกลิ่นแล้วกันนะครับหัวข้อแรกคือลักษณะหัวข้อที่สองคือกลิ่นนะครับ กลิ่นที่ผิดปกติเป็นยังไงนะครับคือ ถ้ากลิ่นของปัสสาวะเนี่ยโดยปกติเนี่ยผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะผมว่าทุกท่านคงเคยได้กลิ่นปัสสาวะมันก็มันก็เป็นอย่างนั้นน่ะมันก็เป็นเหม็นไม่เหม็นน่ะแต่เมื่อไหร่ที่กลิ่นปัสสาวะมันแบบโคตรเหม็นไปกว่านั้นเลยอ่ะมันเหม็นเหมือนเหม็นเน่าเหม็นเหมือนปลาเน่าอ่ะเออมันเหม็นแบบโคตรๆเหม็นกว่าเดิมหลายๆเท่าอ่ะให้คิดถึงภาวะติดเชื้อถ้าท่านมีทั้งปัสสาวะบ่อยฉี่ฉี่ออกมาเหม็นมากกว่าเดิมอย่างเงี้ย โอกาสมีเขาเรียกการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะสูงต้องไปพบแพทย์นะครับกินยาก็หายนะครับไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงอะไรไม่ใช่ว่าโอ้โหฉี่เหม็นเน่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยมันไม่ถึงขั้นขั้นนั้นหรอกนะครับ คนเราจะเป็นมะเร็งอ่ะมันไม่ได้เป็นง่ายๆนะฮะมันต้องหลายอย่างเนาะเออ เรื่องของความถี่นะครับ แบบไหนที่เรียกว่าถี่แบบไหนอ่าที่เรียกว่าปกตินะครับโดยปกติแล้วเนี่ย ในเวลากลางวันเราจะฉี่ประมาณ สามถึงห้า ครั้งและในกลางคืนเนี่ยถ้าท่านลุกไปฉี่ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุมักจะเริ่มมีฉี่กลางคืนบ่อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่ท่านท่านฉี่กลางวันเนี่ยสิบครั้งกลางคืน สี่ห้า ครั้งไม่ได้หลับไม่ต้องนอนเนี่ยท่านผิดปกติแล้วโอเคขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับกลางวันเนี่ยฉี่ได้ สามถึงห้า ครั้งปกติกลางคืนฉี่ หนึ่งถึงสอง ครั้งปกติมากกว่านี้ถือว่าผิดปกติมากกว่านี้ถือว่าผิดปกตินะครับเรื่องของปัสสาวะบ่อยเนี่ยมันมักจะเจอกว่ามักจะเจอมากกว่าปัสสาวะน้อยปัสสาวะบ่อยเนี่ยมักจะเกิดจากเช่นท่านทานน้ำมากไปหรือเปล่านะครับวันหนึ่งก็กินได้ประมาณสองลิตรเกินนั้นก็จะฉี่บ่อยแล้วอันที่สองทานกาแฟหรือเปล่าครับมันขับปัสสาวะเยอะนะครับอันที่สามท่านเป็นเบาหวานหรือเปล่าไม่เคยรู้แล้วเป็นเบาหวานเออเป็นเบาหวานซ่อนอยู่บางทีก็ทำให้ฉี่เยอะอันนี้ก็ต้องลองสังเกตดูนะครับแล้วก็ดูปริมาณของปัสสาวะด้วยถ้าปริมาณของปัสสาวะเนี่ยวันหนึ่งน้อยกว่าสี่ร้อยซีซีและสีเข้มมากอันนี้ก็ถือว่าน้อยไปแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยปริมาณมากกว่า สามพัน ซีซีนะครับก็ถือว่าเยอะไปคือเมื่อไหร่ท่านฉี่บ่อยมากไปบางทีท่านต้องตวงอ่าตวงฉี่ของท่านนะว่ามันเยอะมันน้อยนะครับถ้ามันเยอะไปก็ต้องรีบพบแพทย์นะครับผม คราวนี้มาที่หัวข้อที่สี่ครับก็คือหัวข้อของ ปัสสาวะลำบากนั่นเองครับปัสสาวะลำบากเนี่ยเช่นท่านต้องเบ่งฉี่ไม่พุ่งนะครับหรือว่าฉี่แบบ เจ็บกระปิดกระปอยมีปัญหาพวกนี้นะครับก็มีโรคหลากหลายเช่น ปกติถ้าเป็นผู้ชายนะครับยืนฉี่เนี่ย ถ้าท่านยืนฉี่แบบห้านาทีฉี่ไม่เสร็จเนี่ยนะ ให้สงสัยเลยว่ามีปัญหาแล้วเพราะอะไรครับเพราะโดยปกติเราก็ยืนฉี่ประมาณสักสามสิบนะสามสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีเนี่ยก็ก็ควรจะเรียบร้อยเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเฮ้ยโอ้โหมันฉี่นานเหลือเกินยืนแล้วสามนาทีสี่นาทีไม่เสร็จสักทีว่าออกก็แบบไหลแบบ <laughs> จะหมดแรงจะหมดแรงอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ครับเขาเรียกว่าเป็นภาวะของ บี พี เอช นะครับหรือว่า ภาษาไทยก็คือต่อมลูกหมากโตนั่นเองนะครับถ้าท่านมีภาวะต่อมลูกหมากโตโดยเฉพาะผู้ชายนะครับอายุเริ่มห้าสิบขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มมีภาวะต่อมลูกหมากโตแล้วอันเนี้ยก็ทำให้ท่านเขาเรียกว่าฉี่แล้วต้องเบ่งออกมันเขาเรียกว่าแบบโหนานอะทรมานแต่กินยาแล้วหายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีภาวะนี้ก็รีบไปพบแพทย์ซะแพทย์เขาก็สั่งยาท่านก็ฉี่ชีวิตดีนะครับการฉี่การเขาเรียกว่าอะไรการได้เข้าห้องน้ำแล้วฉี่อย่าง สบายใจนะครับแล้วก็ไม่ไม่ทุกข์ทรมานเนี่ยผมว่ามันเป็นความสุขในชีวิตอย่างหนึ่งนะฮะเพราะนั้นก็อย่าไปปล่อยให้มันแบบลำบากยากแค้นจนเกินเหตุเกินการนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยขอเน้นย้ำอีกครับก็คือมีสี่อย่างนะครับนะครับขอทวนอีกทีหนึ่งเผื่อเผื่อแบบเฮ้ยฟังมาแล้วมันเพลิดเพลินเหลือเกินนะครับมันแบบโอ้โหหมอพูดเลยฟังไปเรื่อยแต่จำอะไรไม่ได้เลยนะครับมันเน้นกันตรงนี้เลยก็คือ สี่สิ่งที่ต้องดูนะครับหนึ่งก็คือลักษณะสองก็คือเรื่องของกลิ่นสามเรื่องของความถี่และปริมาณสี่เรื่องของภาวะปัสสาวะลำบากนะครับเรื่องของลักษณะก็มีหลายแบบใช่ไหมครับเป็นฟองสีผิดปกตินะครับเรื่องของกลิ่นก็คือมีกลิ่นเหม็นเน่าผิดปกตินะครับเรื่องของความถี่ก็คือว่ากลางวันมากกว่าห้าครั้งกลางคืนมากกว่าสองครั้งนะครับเรื่องของปัสสาวะลำบากไม่พุ่งยืนฉี่ทีเป็นนาทีอย่างนี้ก็อาจจะนึกถึงเรื่องของต่อมลูกหมากโตนะครับอันนี้ก็คืออ่าเขาเรียกว่าภาวะที่แบบไหนที่ผิดปกติแล้วท่านควรจะต้องไปพบแพทย์นะครับก็มีสี่หลักใหญ่ๆนะครับง่ายๆนะฮะก็ ไม่ต้องกลัวนะครับโรคสมัยนี้ก็รักษาได้ได้เขาเรียกว่าถ้าท่านเป็นโรคแล้วรักษาแต่ต้นๆอ่ะมันรักษาได้เกือบหมดอ่ะแต่ว่าถ้าท่านแบบโหไปปล่อยนานเป็นปีอย่างเงี้ยบางทีมันมันรักษายากอ่ะเนาะเพราะนั้นเป็นอะไรก็รีบมาหาแพทย์เถอะประเทศไทยเนี่ยพบแพทย์ง่ายนะครับไปเมืองนอกเมืองนอกนะอเมริกาอเมริกาเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยสุดยอดกว่าจะได้พบแพทย์ทีนึงนี่น้ำตาซึมนะครับแล้วก็อันนี้แถมนิดนึงสำหรับผู้ป่วยที่คุณหมอให้มาเก็บปัสสาวะบางทีเราเก็บจากที่บ้านแล้วไปส่งใช่ไหมเออไม่ใช่แบบไปนั่งเก็บที่โรงพยาบาลบางทีมันก็ลำบากใช่ไหมก็มีเทคนิคการเก็บที่ถูกต้องเพราะการเก็บที่ถูกต้องมันก็จะทำได้ผลปัสสาวะถูกต้องไงไม่งั้นมันผลมันก็ไม่ถูกต้องก็รักษากันมั่วไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเก็บปัสสาวะที่ถูกต้องเนี่ยก็คือมันจะต้องสะอาดไม่มีเชื้อเปื้อไม่มีเชื้อปนนะครับ แล้วก็เป็นปัสสาวะที่แบบ เขาเรียกว่ามีปริมาณที่เพียงพอนะครับเพราะนั้นเนี่ยมีหลักการยังไงข้อแรก ให้ตรวจปัสสาวะที่ท่านปัสสาวะในตอนเช้า นะครับมาจากบ้านนะครับอันที่สองทำความสะอาดอวัยวะเพศให้ถูกต้องส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่ผู้หญิงก็คือต้องเช็ดมาจากหน้าไปหลังถ้าเช็ดจากหลังมาหน้าเนี่ยบางทีความสกปรกจากข้างหลังเนี่ยมันมัน มันขึ้นมาตรงข้างหน้าตรงท่อปัสสาวะทำให้เกิดแบบแปลผลผิดกลายเป็นแบบเฮ้ยนึกว่าติดเชื้อ ในทางเดินปัสสาวะจริงๆไม่ใช่มันมาจากรูทวารมันมาเลอะตรงท่อทางเดินปัสสาวะได้เพราะนั้นต้องเช็ดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับข้างหน้าไปข้างหลังนั่นเองและอันอันที่สามนะครับช่วงแรกให้ฉี่ทิ้งไปก่อนฉี่แรกเราจะไม่ไม่เอานะครับเราก็ฉี่ปุ๊บแล้วก็ ปล่อยสัก หนึ่งถึงสอง วินาทีสักสองวินาทีแล้วกันนับหนึ่ง สอง สามฉี่ทิ้งแล้วก็ค่อยเอาขวดไปลองถ้วยไปลองนะครับแล้วก็เอาฉี่ช่วงกลางนะครับ แล้วก็ไม่ควรเก็บไว้เกินสามชั่วโมงนะครับคือฉี่เสร็จรีบเอาไปส่งให้ให้ทางโรงพยาบาลนะครับอันที่ห้านะครับไม่ตรวจตอนมีประจำเดือนนะครับเพราะว่ามันจะมีเลือดไปปนทำให้เราแปลผลผิดเพราะการมีเลือดอยู่ในปัสสาวะเนี่ยมักจะเป็นภาวะเช่นกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเป็นเนื้องอกเนื้อร้ายหรือเป็นนิ่วอย่างเงี้ยเราจะพบ เม็ดเลือดในปัสสาวะได้เพราะฉะนั้นประจำเดือนเนี่ยมันมันมีเลือดชัดๆอ่ะมันก็เลยทำให้เรายิ่งแปลผลผิดเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำนะครับห้าข้อนะครับก็เป็นอะไรที่ไม่ง่ายไม่ยากนะครับแต่ถ้าท่านได้ฟังผมว่าก็ทำได้อย่างถูกต้องทุกคนครับก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท๊อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่าเจ็ดสิบล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ